สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แล้ววันนี้นะคะอยู่กับเก๋โตโต้คาค่ะ
ผมจ่อยโตออโต้คาร์ครับ
กับช่วงแนะนำรถเข้าใหม่นะคะ จากศูนย์รถยนต์มือสองโตออโต้คาร์ค่ะนะคะ
โตออโต้คาร์ครับ
วันนี้อยู่กับกูรูใจของเรา
ครับ
ตบมือ <laughs> อ่ะวันนี้รถเข้าใหม่ของเราเป็นรถกระบะ รุ่นยอดนิยม
เอาแล้ว
เป็นรุ่นที่ขายดีมากๆนะฮะวันนี้อยู่กับ Toyota Hilux Revo 2.8G Double Cab Prerunner รถปี 2017 ค่ะ ป้ายแดงหลักล้านนะ
ครับ
ขายอยู่ที่ 1,099,000 บาทค่ะ โห แรงนะ แต่ว่าวันนี้หลักล้านเราไม่ขายอย่างแน่นอนค่ะ อยากรู้ราคาเท่าไหร่อดใจรอเลย เพราะเดี๋ยวเราจะให้กูรูพาไปดูแบบทุกซอกทุกมุมกันก่อนเลยค่ะเป็นยังไงบ้างคันนี้
ครับ ครับผมตัวนี้ก็เป็นตัว Revo นะ 2.8 G
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ
ตัว double cab หรือตัว 4 ประตูนั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็ได้เป็นเกียร์ออโต้นะครับขับง่ายขับสะดวกขับสบายขึ้นเหนือล่องใต้
อ่าฮะ ค่ะ
ก็โอไปได้ที่ครับครับผมตัวนี้ก็เป็นรถยอดนิยมอีกรุ่นหนึ่งนะครับ
ไปได้ทุกที่อย่างแน่นอน อ่ะ
เป็นตัว Revo ย้ำแล้วย้ำอีก Revo เนี่ย
<laughs> ค่ะรีโวค่ะนะคะ
ครับ ก่อนอื่นนะฮะการที่เราจะมารีวิวรถเข้าใหม่ทุกครั้งนะครับ เราจะมาแบบสภาพเดิมๆ
ค่ะ
เพิ่งซื้อเข้ามาใหม่ๆเลย แล้วก็
ค่ะ
จะพาดูวิธีดูรถ รถสวยยังไงเกรดอะไร โดนตรงไหน
อ่าฮะ
ทำไมถึงโดนจะเราอธิบายให้หมดนะครับ ถ้ารถสวย
ค่ะ
ไปแบบไวๆนะฮะมาเริ่ม
ใช่แล้ว
กันเลยฮะ
ใช่แล้วนะคะ เดี๋ยวดูกับชนด้านหน้าเลยนะคะ ตัวกระจังด้านหน้าเป็นตัวโครเมียมค่ะนะคะ ช่องลมด้านล่างสีดำแล้วก็ตัวไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ฮาโลเจนมาพร้อมกับไฟ daylight LED และยังมาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าค่ะ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของตัว body และเครื่องยนต์บอกเลยว่าตรงนี้สำคัญมากๆทุกคนค่ะ ตั้งใจดูให้ดี
ใช่ครับ ตัวนี้เรากล้าทำตัวรีวิวรถเข้าใหม่นี้เพราะว่าอยากให้ลูกค้าแบบก่อนที่เราจะการทำการแบบการว่าการบิว
ค่ะ ไป ตกแต่งให้สวยงามหรือว่าบิวให้ดียิ่งขึ้นนะคะ
ฮะ ใช่ คือตัวนี้เราสามารถเอามาให้ลูกค้าดูก่อนได้เลยนะครับว่าก่อนทำหลังทำเป็นยังไงนะครับ
ค่ะ เป็นอย่างไร
แล้วก็พาดูเกรดรถด้วยนะครับว่า
ค่ะ
รถเกรดอะไรยังไงหรือ
ค่ะ เราคัดเลือกรถสภาพแบบไหนมาเอาง่ายๆ
ไม่ ครับหรือไม่แน่ใจหรือยังไงนำช่างมาดูก็ได้ครับ
ใช่แล้วนะคะ
โอเคครับเราเริ่มกันเลยนะครับว่าตัวนี้รถเกรดอะไร ดูยังไงสวยตรงไหน นะครับโอเคครับเราเริ่มจากฝากระโปรงหน้าก่อนนะครับฝากระโปรงหน้าตัวนี้น็อตไม่ขยับ น็อตไม่ขยับจำคำผมไว้นะฮะ
อ่าฮะ
น็อตไม่ขยับนี่ดูง่ายแล้ว ด้านหน้าดูง่ายแล้วรถสวยแน่นอนนะครับน็อตไม่ขยับทั้งบนและล่างนะฮะน็อตข้างล่างนี่ก็ดูด้วยนะคุณเก๋ได้ดูข้างบนนั้นด้านล่างด้วยนะครับ
ค่ะ ใช่แล้วนะคะ
บางทีอาจช่างอาจจะ ขันน็อตข้างล่างนะฮะข้างบนไม่ขันอย่างนี้นะฮะต้องดูให้ละเอียดนะฮะตัวนี้
ค่ะ อ่าฮะ ขันแค่ข้างล่าง ข้างบนไม่ขัน โอเคค่ะ <laughs> น็อต
น็อ
ค่ะ
ต นะครับตัวนี้ก็ต่อมานะครับตัวตะเข็บข้างต่างๆนะสามารถจิกเข้าได้นะครับไม่แข็งมากไม่อ่อนมากนะครับกลางๆนะแล้วก็ตัวนี้น็อตเฮ้ยไม่ใช่น็อตรูต่างๆ
ค่ะ เม็ดอาร์ครู กลมแบบนี้เลย
กลม นะฮะแล้วก็เม็ดอาร์ค ด้านหน้าเดิมๆจากโรงงานสีฝากระโปรงด้านในเขาเนี่ยจะเป็นสีเทานะครับเทาแบบเหมือนสีรองพื้นนะครับ
อ่า
เหมือนนะแต่ไม่ใช่สีรองพื้นนะ
ค่ะ
แล้วก็มาต่อมาก็คือตัว body หลักนะฮะ body หลักของเขาคือส่วนด้านหน้าโค้งแขนคานแล้วก็ ซุ้มนะฮะ
ค่ะ
โอเคครับแล้วก็ตัวนี้ก็มาดูจากด้านขวาไปดีกว่านะฮะตัวนี้เม็ดอาร์ค ตัวนี้คานหน้านี่ก็มี3ชิ้นนะซ้ายขวาและกลางนะครับ เม็ดอาร์คติดกับโค้งแขนนะฮะแล้วก็ตรงปลายคานของด้านขวาจะมีตัว R นะครับแล้วก็ปลายคานด้าน
ค่ะ ตัว L
ซ้ายก็เป็นตัว L ส่วนคานกลางนะฮะแต่ไม่มีตัวเลขเหมือนวีโก้นะตัวนี้จะเปลี่ยนเป็นตัวลูกศรมาแทนนะฮะซ้ายขวานะลูกศรจะมีอยู่ซ้ายขวาจำให้ดีนะฮะไม่มีตัวเลขนะฮะถ้ามีตัวเลขคือการเปลี่ยนมาหรือเป็นตัวภาษาอังกฤษก็เปลี่ยนมาเช่นเดียวกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ นะคะ
แล้วก็สิ่งสำคัญนะฮะด้านซ้ายเนี่ยสิ่งสำคัญต้องดูให้ละเอียดนะครับหนึ่งครับแผ่นเพจนะฮะแผ่นเพจเนี่ยต้องดูว่ามีการถอดมาหรือเปล่ายิงหมุดใหม่ไหม
ค่ะ อือฮึ
ต้องดูให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ตัวหนังสือตัวอักษรเขานี่คมชัดไหมนะครับตัวนี้ก็สำคัญนะครับเพราะว่าสิ่งสำคัญก็คือตัวนี้ทำไมถึงว่าสำคัญมันอยู่ในการโอนนะฮะ ว่ารถ
มีผลต่อการโอน
ใช่ครับ รถอุบัติเหตุหนักเนี่ยเขาจะไม่รับโอนนะ
ค่ะ โอเค
ต่อมานะฮะต่อมาเป็นตัวเครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์
เครื่องยนต์ค่ะ
2.8 คือ 2,800 ซีซีนั่นเองนะฮะตัวนี้ให้กี่แรงม้าครับคุณเก๋
ค่ะ 177 แรงม้าค่ะ
อ่าฮะ
<laughs> อ๋อรอต่อแรงบิดแรงบิด 450 นิวตันเมตรค่ะ ไม่ครบไม่ได้นะจ๊ะ
ไม่ครบไม่ได้ครับต้องครบครับครบไหม
ค่ะ
ครบไหม
ขอ
นั่น
ครบค่ะ
โอเคเมื่อกี้นี่หลุดปากมาแล้ว
ฮะ
นะครับ ตัวนี้เครื่องยนต์นะฮะเครื่องยนต์นี้ก็แห้งๆนะครับจุด mark ต่างๆจากโรงงานยังอยู่ครบนะครับแล้วก็น็อตต่างๆยังไม่มีรอยขันรอยแบบรอยบิ่นรอยแตกเลยนะ
ค่ะ
เกียร์ก็เช่นเดียวกันนะครับเกียร์เช่นเดียวกันก็คือแบบยังเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับจุด
อือหือ
mark ต่างๆยังอยู่ครบนะครับตัวนี้รับประกันโดยโตออโต้คาร์นะครับตัวนี้
มาตรฐานที่คุณวางใจค่ะ
ครับผม ไปไหนอ่ะ
มาต่อกันเลยนะคะครบยังคะ
ไปไหน ไปไหนดี
ขยับไปด้านข้างไงคะ
ครบไหมครับครบไหม ครบก็ครบ
มาต่อกันกับด้านข้างค่ะสำหรับตัวล้อตัวนี้เป็นล้อแม็กจากทาง Toyota ขนาด 17 นิ้วมาพร้อมกับยางดันลอปปี 2021 ค่ะ
ครับผมตัวนี้ก็สิ่งสำคัญก็คือหนึ่งนะฮะยางเช่นเดียวกัน ยางตัวนี้ยางสวยยางดี ขับได้ยาวๆนะฮะคือยังไม่ต้องเปลี่ยนนะขับได้เป็นหมื่นกิโลเลย
ค่ะ โอ้โห
นะครับโอ้ส่วนด้านข้างนี้ก็
ดูใหม่นะเอาจริงสภาพคือดูดีมากกระจกมองข้างเป็นตัวโครเมียมนะคะมาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่จับประตูเป็นตัว
ใช่
Smart Keyless ค่ะคือสามารถที่จะล็อกหรือว่าปลดล็อกตรงที่จับประตูได้เลยเรามาดูกับฝั่งด้านซ้ายกันก่อนเลยค่ะ
ครับผมดู body ด้านซ้ายนะหน้าซ้ายนะ body หน้าซ้ายนะครับ ตัวนี้ก็ วิธีดูยังไงนะฮะเม็ดอาร์คเรียงตัวสวยงามนะฮะแล้วก็ ตำแหน่งของเขานี่จำให้ดีนะว่าเขาอยู่ตำแหน่งไหนนะฮะ
ค่ะ
อยู่ตำแหน่งไหนฮะ
กองกลางหรือว่า center หรือว่าปีกซ้ายปีกขวาคะ
ตำแหน่งที่หัวใจอ่ะ โอเคครับไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้วเอาเดี๋ยว นะครับตัวนี้ก็ตะเข็บข้างเดิมๆจากโรงงานนะครับเม็ดอาร์คโอเคเม็ดอาร์คยังกลมนะฮะ
หลบมุมหลบมุม
ต้องดูดีๆนะ
ค่ะ
โอเคครับซับใน ซับในนะ ซับในหน้าซ้ายนะซับในหน้าซ้ายนี่ก็ เม็ดอาร์คต่างๆเรียงตัวสวยงามนะฮะแต่ยังเขาแบบ ของแบบรถญี่ปุ่นเนาะว่าเขาก็ไม่ได้เนาะเขาจะไม่ระเบียบเหมือนยุโรปเนาะเขาจะแบบสเปะสปะสเปะสปะนะ
ค่ะ อ่าฮะอ่าฮะ
สเปะสปะ
ค่ะ
แต่ก็ยังเป็นเดิมๆจากโรงงานเช่นเดียวกันนะครับนี่คือ
เม็ดอาร์ค่อนข้างที่จะคมชัดด้วย
ใช่คมชัดลึกนะฮะแล้วก็ตัวนี้ก็เดิมๆจากโรงงานซับในไม่เคยพ่นนะครับ
มาดูหลังซ้ายกันบ้างค่ะ
โอ้โห โอ้โห โอเค ประตูหลังซ้ายตัวนี้ก็ เดิมๆเช่นเดียวกันนะครับเม็ดอาร์คเรียงตัวสวยงามนะ แล้วก็ตะเข็บข้างเนี่ยเดิมๆนะฮะแล้วก็มาดูซับใน หลังตัวนี้ก็เม็ดอาร์คใหญ่นะฮะเม็ดอาร์คเป็นเม็ดใหญ่เช่นเดียวกันกับข้างหน้านะ นี่เดิมๆจากโรงงานเรียงตัวสวยงามนะครับตัวนี้การันตีได้ว่าไม่เคยพ่นซับในแล้วก็เม็ดอาร์คไม่เคยตกแต่งนะครับ
อือหือ อือหือ
เดิมๆเช่นเดียวกัน
อ่าฮะ อ่ะแล้วก็ช่วงรอยต่อของตัวกระบะนะคะเป็นอีกหนึ่งจุดสำคัญเลย
ครับผมตัวนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะฮะตัวนี้ก็สำคัญนะฮะวิธีดูตัวนี้เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ย อะไหล่ตรงนี้สามารถถอดเปลี่ยนได้นะสามารถถอดเปลี่ยนได้เพราะว่าช่างทุกวันนี้ก็คือแบบ ประกบแล้วก็เชื่อมเลย
อ๋อ
วิธีดูตรงนี้เม็ดอาร์คตรงเขาเรียกว่าสันเนาะ
ค่ะ
ตรงสันตรงซอกตรงนี้นะ
ค่ะ
สันซอกตรงนี้
ซอกหลืบตรงนั้นนะคะ
นะครับจะมีเม็ดอาร์คเรียงตัวสวยงามนะครับสามารถดูได้เช่นเดียวกันและสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะตัวคัสซี
คัสซี่
นะครับ คัสซีตัวนี้ต้องหนึ่งนะครับต้องดูว่าสวยไหมสวยยังไงหนึ่งดำนะฮะและสอง
ไม่เป็นสนิม
แบบว่า ไม่มีสนิมไม่มีตามดนะครับเพราะถ้ามีตามดก็คือการคือแบบ เลิกขั้นตอนที่หนึ่ง
อือหือ
ของการเป็นสนิมนะครับตัวนี้เราต้องรีบกำจัดรักษาได้นะครับ
อ๋อ ค่ะ
ถ้าเป็นสนิมแล้วจบไม่ต้องซื้อครับ
โอ้โห
ตัวนี้เดิมๆจากโรงงานสวยกิ๊บ
สวยนะคะมาดูกันกับด้านหลังค่ะกระจกเป็นระบบไล่ฝ้านะคะมีกระไฟเบรกดวงที่3มีจับด้านท้ายเป็นโครเมียมมาพร้อมกับกล้องมองหลังและกันชนท้ายแบบนี้เลยค่ะ
ครับ
นี
ตัวนี้กันชน่ท้ายก็มีรอยบุบหน่อยนึงนะตรงนี้นะตรงด้านซ้ายนะบุบหน่อยนึงแต่ก็ไม่น่าเกลียด
ค่ะ คือเหมือนแบบมีการจุ๊บนิดนึงอะไรแบบนี้
ไม่จุ๊บไม่จุ๊บไม่จุ๊บ
นะคะ
ไม่จุ๊บ
มีการแตะด้านหลังนิดนึง
แตะ นะครับตัวนี้ก็เปิดมาโอ้โหแม็กไลเนอร์ก็สวยมากใหม่มาก
ใหม่นะ
แม็กไลเนอร์ตัวนี้สวยมากครับตัวนี้แม็กไลเนอร์ถือว่าโอเคเลยครับคือแบบผ่านการใช้งานน้อยมากนะครับแล้วก็ตัวกระบะเขาจะมีรอยบุบนิดนึงแต่ก็ไม่น่าเกลียดพวกนี้ก็ไม่คือแบบไม่เกี่ยวกับการขนของหรืออะไรเพราะปิดขึ้นไปก็หายแล้วไม่เจอแล้ว
ค่ะ อ่าฮะ
นะครับตัวนี้ก็ วิธีดูเม็ดอาร์คต่างๆยังอยู่ครบนะครับ
อือฮึ
LR ยังอยู่นะ
นี่ ค่ะ
ครับแล้ว
จุด mark จากโรงงาน
ก็ฝาท้ายนะครับฝาท้ายข้างๆฝาท้ายนี่จะเป็นเส้นกลมนะเส้นกลมหนึ่งเส้นจะไม่ตรงนะจะมีการเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาหน่อยนึงนะครับ
ค่ะ เดี๋ยวซ้ายเลี้ยวขวานิดนึง
แล้วก็ ตัวนี้เขาเรียกว่าตะเข็บด้านในจะเป็น2ชั้นนะฮะจะเป็น2ชั้นนะ
ตะเข็บค่ะ อ่าฮะ
ตัวนี้เดิมๆจากโรงงานเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็เกรด A
สวย
สวย
แม็กไลเนอร์คือสวยมากไม่ได้ผ่านการใช้งานหนักอย่างแน่นอนค่ะ
ครับ
มาดูฝั่งทางด้านขวาบ้างนะคะตัวชัสซี เลขต่างๆ
ครับ
ถูกต้องไหมฮะตัวนี้
ครับ ด้านขวานะด้านขวาดูคัสซีเช่นกันฮะคัสซีตัวนี้จะมีเลขตัวถังเลขแบบว่า เลขคัสซีที่แบบว่ากรมการขนส่งทางบกเขาได้ตรวจสอบนะก่อนโอนก่อนอะไรนะเขาจะดูควบคู่กับแผ่นเพจนะครับ
อ่าฮะ คือก็ต้องมีนะมีผลต่อการโอนเหมือนกัน
ครับตัวนี้เดิมๆสวยเลขกลมๆไม่เลขกลมๆไม่ได้เลขคมลึก
เลขคมชัดตัวหนังสือยังชัด
ครับ มาดูประตูด้านหลังขวาบ้างนะฮะตัวนี้ก็เดิมๆเช่นเดียวกันนะฮะถ้าเก็บข้างสวยงามแล้วก็เม็ดอาร์คต่างๆยังอยู่ครบนะ ส่วนซับใน ด้านหลังตัวนี้ก็ เดิมๆเช่นเดียวกันนะครับตัวนี้ก็เดิมๆเช่นเดียวกัน ตัวนี้ก็ เม็ดอาร์คเรียงตัวสวยงามนะครับแต่สเปะสปะหน่อยแต่ก็เดิมๆจากโรงงานนะครับ
ค่ะ
มา
อีกหนึ่งจุดสุดท้ายค่ะ ฝั่งทางด้านคนขับ
หนึ่งจุด หนึ่งจุดอีกสุดท้ายจุดสุดท้ายไม่ใช่หนึ่งจุดจุดสุดท้ายนะครับ
ค่ะ
ประตูด้านขวานะเม็ดอาร์คเรียงตัวสวยงามนะ ตัวนี้แล้วก็ตะเข็บเดิมๆนะครับแล้วก็ซับในนะฮะซับในตัวนี้ก็ ไม่เคยพ่นนะถ้าพ่นจะเป็นแบบ2ชั้นเนาะสีเขาเป็น2ชั้นแล้วก็เม็ดอาร์คเดิมๆจากโรงงานเรียงตัวสวยงามคมชัดลึกเช่นเดียวกันนะครับ
สรุปโดยรวมค่ะคันนี้เป็นยังไงบ้างเท่าที่เห็นเดิมๆหมดเลยนะ
ครับอุ้ยตัวนี้สีไม่ต้องทำแล้ว
สวย
นะครับตัวนี้นะครับสรุปโดยรวมนะครับตัวนี้นะ รถ 7A สวยไม่ถอดเครื่องไม่เคยยกเกียร์ไม่เคยผ่าเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับตัวนี้ก็ รับประกันโดยโตโตคาร์อีกครั้งนะครับ
โอ้โห สวยขนาดนี้เชื่อว่าหลายคนอยากดูด้านในแล้วค่ะ ดังนั้นเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปชมด้านในตัวรถกันต่อเลยค่ะ
เชิญครับ
ไปค่ะ และตอนนี้ก็มาอยู่ด้านในตัวรถเรียบร้อยแล้วค่ะ โอ้โห ข้างนอกว่าสวยแล้วนะ ข้างในก็คือสวยค่ะทุกคนค่ะ ด้านในคือดูใหม่มาก จะเป็นโทนสีดำแบบนี้เลยค่ะ
ครับ
แล้วก็จากที่เห็นนี่คือสภาพเบาะดูดีมากเลยค่ะ
ครับตัวนี้เบาะตัวนี้ก็
พี่จอย แน่นๆใช
ยังแน่นๆอยู่นะยังแน่นยังให่ม่อยู่นะครับและเบาะตัวนี้เป็นเบาะสีเทานะ
ค่ะ เทาเหรอ
สีเทา
หนูมองเป็นน้ำตาล
สีเทา
<laughs> สีเทาเหรอ
ครับ
<laughs> อ่าฮะ เป็นเบาะแบบว่าทรงใหญ่ด้วย เป็นเบาะหนังสภาพสมบูรณ์ไม่มีรอยแตกไม่มีรอยขาด ฝั่งพี่จอยฝั่งคนขับเขาเป็นเบาะปรับไฟฟ้าด้วยนะจ๊ะ
ครับเบาะไฟฟ้าด้านข้าง
แหมปรับเอนอย่างแบบสบายเลยนะคะ
ครับผม
อ่ะ นอกจากนี้มีอะไรบ้างคะตัวพวงมาลัย
ตัวพวงมาลัยก็เป็น multifunction สองฝั่งนะครับพร้อม cruise control นะและตัวนี้เป็นตัวแบบ
ค่ะ
push start stop เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็กระจกมองข้างสองฝั่งก็พับแบบไฟฟ้าและเหนือกระจกก็สามารถปรับได้แบบไฟฟ้าเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็เป็นระบบไฟฟ้าประตูทั้ง4บานเลยนะครับ
ค่ะ โอ้โห โอ้โห
แล้วถัดขึ้นมาตัวนี้ก็คอนโซลกลางตัวนี้เขาจะมีการตกแต่ง
ค่ะ
แบบเท่สวยนะครับตรงนี้สีดำ
อือฮึ ค่ะ
สลับเทาแล้วก็โครเมียม
ใช่ วัสดุสีเงิน
สีเงินโครเมียมเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็ผัดต่ำลงมาก็ต่ำลงมา
ค่ะ ขยับลงมา
ขยับลงมา
เราจะเป็นเครื่องเล่นมีเดียนะคะ หน้าจอกว้าง 7 นิ้ว
ครับแล้วก็ขยับลงมาอีก
นี่ ค่ะ ถ้าลงมาด้านล่าง
ตัวนี้ก็แอร์จะเป็นแอร์เป็นแอร์ดิจิตอล
<laughs> ก็จะเป็นแอร์ ใช่แล้วนะจ๊ะ
นะครับขยับลงอีก
ขยับลงมาด้านล่าง
ตัวนี้ก็เป็นไฟ 12 โวลต์2ตำแหน่งนะครับแล้วก็ตรงนี้จะมี
ใช่ซ้ายขวา
USB นะ
AUX ค่ะ ทั้งสองอย่าง
USB
ค่ะ
นะครับแล้วก็ตัวนี้จะมีตัว Start Stop ตัวนี้ก็คือแบบว่า เอาไว้ใช้ในแบบว่า
เหยียบเบรกแล้วมันเครื่องยนต์ก็จะดับอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ติดไฟแดงอย่างเงี้ยติดไฟแดงติดไฟแดงรถก็จะดับเองแล้วก็เวลาเราเหยียบคันเร่งออกรถก็สตาร์ทเองแต่
อ่าฮะ เป็นการประหยัดพลังงาน
ให้ผมแนะนำนะ
ค่ะ
ปิดนะครับ
ใช่แล้ว
เดี๋ยวได้สตาร์ทพัง
ใช่
นะครับผมคือการผมแนะนำนะ
ใช่ใช่แล้วแต่ความสะดวกในการใช้ของแต่ละคนเนาะ
ครับผมแล้วก็ตัวนี้ก็มีเลื่อนอะไหล่นะครับสำหรับเป็น
ค่ะ
ทางที่มันขรุขระนะสามารถกดใช้ได้เลยนะครับมันจะตัดคลื่นให้นะ แล้วเอาลงอีก
ตรงกลางตรงกลางนะคะ ก็จะเป็นที่วางของที่วางแก้วสองตำแหน่งไม่ต้องลงละลงไปข้างล่างก็จะเป็นคันเร่งเบรกแล้วค่ะ
ลงอีกนะ นะครับ ตัวนี้ก็ที่วางแก้ว2ตำแหน่งครับ
ค่ะ
สังเกตว่าเบื้องต้นนะตัวนี้เป็นเกียร์แบบออโต้นะครับ
ใช่แล้ว ค่ะ
ใช้กี่ speed อาจารย์ได้ไหม
6 speed ค่ะ
เกียร์สามารถเล่นเกียร์ธรรมดาได้ด้วยนะ
ได้ด้วยนะคะเผื่อใครแบบอยาก
ได้ด้วยนะ
change เกียร์อะไรแบบนี้นะจ๊ะ
ใช่ใช่ใช่แล้วตัวนี้จะมีโหมดขับนะครับสำหรับเครื่องยนต์มีสองโหมดนะโหมด
อือหือ ค่ะ
Eco Mode กับ Power Mode นะครับ Eco Mode หมายความว่าจะประหยัดน้ำมันมากขึ้นแต่อัตราเร่งจะน้อยลงนะครับส่วน
ค่ะ
Power Mode เนี่ยก็คือเครื่องยนต์ก็จะเร่งจะรอบก็จะแรงขึ้นนะครับสามารถขับแบบสปอร์ตได้แบบมีทรงสปอร์ตอะนะครับแต่
ค่ะ อืมใช่ใช่
อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันก็จะเพิ่มขึ้นนะ
ค่ะ
แต่ให้ผมแนะนำคือเรา
ขับแบบปกติดีสุดแล้ว <laughs> ค่ะ
ปกติดีกว่า นะครับ ตัวนี้ก็มีช่องใส่เหรียญเช่นเดียวกันส่วนด้าน อันนี้ก็เรียกว่านะ
ช่องใส่ของอเนกประสงค์ค่ะ
ช่องใส่ของเอกประสงค์ตัวนี้ก็จะมีปลั๊กไ
จ้ะ
ฟบ้านนะครับตัวนี้
100 วัตต์
100 วัตต์220 โวลต์นะฮะ
ค่ะ
เดี๋ยวมือไปแหย่นะครับอันตรายนะครับ
ใช่แล้วมีไฟนะจ๊ะ
ครับผมตัวนี้ก็ได้แอร์แบ็กรอบคันนะครับ
ถูกต้องนะคะด้านหน้าก็จะมีตัว cool box มีช่องใส่เอกสารต่างๆด้วยนะคะ
ครับ
มาดูกับโซนด้านหลังค่ะต้องบอกว่าสภาพตัวเบาะดูดีไม่แพ้ด้านหน้านะคะตัวเบาะเนี่ยสมบูรณ์ไม่มีรอยแตกไม่มีรอยขาดเช่นเดียวกันแล้วก็จริงๆคือพื้นที่ด้านหลังเนี่ยนั่งสบายนะอันนี้คือพี่จอยเขาปรับมาถอยมาสุดเลยจริงๆก็คือสามารถนั่งได้สบายอ่ะ170 180อะไรต่างๆนั่งได้นะคะเพราะว่าสังเกตว่าตัวเบาะคู่หน้าเขาจะ
ครับ
slope ไปแบบนี้เพื่อรองรับเข่าแล้วก็สรีระของคนนั่งข้างหลังค่ะหลังเบาะคู่หน้าเนี่ยมีเป็นที่แขวนของรองรับน้ำหนักได้4กิโลกรัมมีแอร์โซนห้องผู้โดยสารด้านหลังแบบนี้ด้วยให้ความเย็นที่ทั่วถึงอย่างแน่นอนนะคะนอกจากนี้ตรงกลางนี่ค่ะดึงออกมาเป็นที่วางแขนแล้วก็เป็นที่วางแก้วได้ด้วยนะคะรวมไปถึงเจ้าเบาะเนี่ยด้านหลังแถวหลังเนี่ยที่เรานั่งอยู่เนี่ยสามารถพับขึ้นได้นะคะเพื่อแบบเอาไว้วางของวางสัมภาระวางลังต่างๆได้ด้วยและในเรื่องของระบบเสียงก็จะเต็มนะ
ครับ
คันนี้มาพร้อมกับตัวลำโพงทั้งหมด6ตำแหน่งด้วยกันค่ะโอ้โหออปชั่นเยอะขนาดนี้ ราคาป้ายแดงหลักล้านเราบอกแล้วล้านเราไม่ขาย ใครสนใจที่โตโต้คาร์ของเราขายอยู่ที่เท่าไหร่คะพี่จ่อย
ราคานี้เป็นราคาถูกที่สุดนะครับ
ค่ะ
ในรถสภาพเกรด
บอกเลย
A เนาะ
ใช่แล้ว
ตัวนี้ก็ราคา 669,000 บาทครับ
ใช่แล้วค่ะโหถูกมากนะคะรถสวยออปชั่นจัดเต็มค่ะทุกคนค่ะและสภาพคือพร้อมใช้งานแบบนี้นี่คือขนาดรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะ
ครับ
ยังดูแบบน่าใช้อะดูแบบโอ๊ยพร้อมใช้งานขนาดนี้นะคะใครสนใจต้องรีบซื้อต้องรีบจับจองเป็นเจ้าของค่ะสามารถติดต่อมาได้นะคะไม่ว่าจะเป็น Facebook ของเรากับเพจสุดเด็ดยนต์มือ2โตโต้คาร์หรือว่า LINE กับ @โตโต้คาร์บางคนบอกใจร้อนอยากกริ๊งกรางกริ๊งกราง say hello say hi กับคุณจ่อยค่ะ
ครับผม ถ้าใจร้อนโทรมาครับ 083-777-7747 นะครับและอีกเบอร์หนึ่งครับ 083-777-7757 ครับ โทรมาถามก่อนก็ได้ว่าเครดิตดีเครดิตไม่ดีสามารถ
เกี่ยวกับสินเชื่ออะไรต่างๆ
ออกได้ไหมอย่างเงี้ย
ค่ะ
ปรึกษาได้ครับตลอด24ครับ
ใช่แล้วนะคะก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะแล้วก็ใครอยากดูรีวิวรุ่นอื่นๆเพิ่มเติมรับชมได้ผ่านทางช่อง YouTube ของเรากับโตออโต้คาร์ Channel ค่ะเข้าไปแล้วอย่าลืมกด
ครับ
Subscribe กดกระดิ่งและฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะและคันนี้บอกเลยต้องซื้อกูรูขาฝาก
ครับ
คันนี้เลยค่ะ
ตัวนี้ต้องซื้อนะครับไม่ซื้อไม่ได้ครับ1นะฮะ body สวยเกรด A สวยไม่ถอดเดิมๆจากโรงงานนะครับ สภาพยางดีแม็กสวยภายในไม่โทรมนะฮะ แล้วก็ เครื่องยนต์ต่างๆไม่เคยยกไม่เคยถอดนะครับ ซื้อครับ
ซื้อเถอะค่ะนะคะพูดขนาดนี้แล้วนะกูรูของเรา confirm การันตีให้ขนาดนี้ต้องซื้อนะคะกับ Toyota Hilux Revo 2.8 G Double Cab Prerunner รถปี
ครับ
2017 ค่ะแล้ววันนี้ต้องขอบคุณกูรูของเราด้วยนะคะ
ครับ
คลิปนี้หมดหน้าที่ของเราสองคนแล้วค่ะคลิปหน้าถ้ามีรถสวยๆเข้ามาเนี่ยนะคะหรือว่ามีรถเข้ามาใหม่เนี่ยรับรองว่าเราจะมาแนะนำอย่างแน่นอนนะคะ
แน่นอนครับ
วันนี้เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ โทรมานะครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ บาย